โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื่อจีนอเมริกาอังกฤษเหนือใต้ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง เอ เอฟ เค Gaming นะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้เราก็จะมาเข้าเนื้อหากันเลยในเนื้อหาของ แนะนำรถสำหรับหนีตำรวจได้เป็นอย่างดีนะก็ ในที่นี้จะไม่ได้หมายถึงรถที่แบบเป็นเติม game pass หรือว่ารถที่ต้องได้จากตู้กาชานะเราจะนับเป็นเฉพาะรถที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นใน in-game ที่เราสามารถหาได้ฟรีๆนะฮะ เอ้ยก็ไม่ฟรีแหละแต่ว่าก็เสียตังค์ในเกมนะครับผมแล้วก็มีฟรีด้วยนะเออ ก็อย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับผมก็คือรถของ ตำรวจ ใช่ฮะมันคือรถของตำรวจเองเลย ปึ๊บ เราจะลองมานี่เลยปึ๊บต้องจับโจรให้ได้สองคนเพื่อรับรถคันนี้โอเคก็ ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่าเป็นรถตำรวจแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว พี่ไปถอนเงินจากในธนาคาร
A few moments later.
แสนเดียวพอ ว่าแต่ทำไมเงินเงินกูหายไปไหนแสนหนึ่งวะ เอ้ยเงินกูหายแสนหนึ่ง งง เออ โอเคต่อไปเราก็จะมาดูทางด้านของรถที่ผมอยากจะแนะนำในการหนีตำรวจนะซึ่ง เนี่ย ก็จะเป็นทางด้านรถของคาวาบ้านนา เค อาร์ นะผม รถจะไม่ safe นะรถคันพวกนี้จะไม่ safe นะครับผมรถที่พี่จะมาแนะนำในวันนี้จะไม่ safe นะฮะหลังจากเราออกเกมนะครับผม ปึ๊บนี่ก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณห้าสิบซึ่งเป็นพื้นฐานของรถทั่วไปเลยนะฮะ นี่ก็ไม่ได้แบบดูโดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอาไว้หนีตำรวจได้นะครับผมอันนี้พี่เคยลองมาก่อนก็เลยแนะนำให้คนดูได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของรถคันนี้นะครับผมรถส่งพระนะฮะ ปึ๊บนี่อันนี้เนี่ยไม่ได้แนะนำให้เอาไปใช้แบบตลอดเวลาแต่หาได้ฟรีนะโดยที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ก็หาได้โคตรง่ายก็คือจะอยู่ที่วัดแล้วก็สามารถกดรับฟรีจากตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บนี่ ก็ความไวเนี่ยประมาณสูงสุดคือประมาณ มาดูกันว่ามันจะไปได้เท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบนะเออสุดๆก็คือพอๆกับรถคันอื่นๆเลยนะฮะ ต่อไปก็จะไปดูทางด้านของรถ ฮัมวี่ เอ้า อ๋อนี่ สองพัน บาทนะครับผม คันนี้ สองพัน เลยนะแพงนะโคตรแพงเลยนะจริงๆโคตรแพงอ่ะ เอ้า ถอนออกมาแสนหนึ่งแล้วเงินกูหายไปไหนวะ โอ้ยอยู่ๆเงินกูหายเฉย เออ เอาเป็นว่าเรากลับเข้ามานี่ต่อก่อนแล้วกัน เนี่ยผมนี่ รถคันนี้เนี่ย พอๆกับไอ้นั่นเลยนะ ไอ้รถสองผ้า แต่ว่า ไม่แย่นะ เนื่องจากมีหลายที่นั่งนะ เออ ก็เป็นเพราะว่ามันมีหลายที่นั่งด้วยแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ยังนั่งอยู่บนไอ้นี่ป้อมปืนด้วยนะ เออ ต่อไปพี่จะรีวิวไม่หมดนะครับผม พี่จะมารีวิวเฉพาะที่มันหนีได้จริงๆนะ เออ ก็จะมีสองคัน ไอ้สามคันที่พี่แนะนำไป ต่อไปจะเป็นสองคันนี้นะครับผม จะเป็นนี่ Honda นะครับผม Honda แล้วก็นี่ จี ที เอ็กซ์ Rock นะครับผม ปึ๊บ เรามาดูของทางหน้าของ จี ที เอ็กซ์ Rock กันก่อน ความเร็วอยู่ที่ประมาณสูงสุดคือ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างโอเคนะ จริงๆก็ไม่อยากพูดเป็นทางการหรอกเกมมันนะ ก็เอาไว้สำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมซื้อรถแล้วก็อยากเป็นโจรปล้น แต่ไม่ได้เอาไว้จับโจรนะฮะ ต้องย้ำจริงๆนะไม่ได้จับโจรนะ มันไม่ได้เหมาะเอาไว้สำหรับจับโจรเลยสักนี้นะฮะ โจรแม่งโคตรไวเลยนะ ปึ๊บ เราจับโจรได้ อ่ะเรียบร้อย เท่านี้เราก็รีวิวทางด้านของรถตำรวจได้แล้วนะผม ศูนย์บาท ปึ๊บ อ่า รถคันนี้เนี่ยแหละคือรถสำหรับ หนีโดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่ก็ห้าสิบสองเลยนะ เออ ห้าสิบสอง ค่อนข้างไวนะ เออ มันน่าจะพอๆกับนี่เลย ต่อไป จะแบบงงๆนิดนึง ก็คือมันจะสั้นๆนะ คือพี่ไม่อยากให้คนดูกอด้วยแหละ ไม่อยากให้กอคลิปก็เลยจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปมานะครับผม คันนี้สูงสุดเนี่ยจะไม่นับจากตอนลงสะพานนะ ลงสะพานยังไงมันมันแรงอยู่แล้วล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ความไวสูงสุดเนี่ย พอๆกับรถตำรวจตะกี้เลยนะนี่ พอๆกับรถตำรวจเลย แต่ต้องคิดดูอีกทีนึงว่ามันคุ้มไหมนะ เออ ไม่รู้ว่าเรียกคุ้มได้ไหมนะฮะ ฮะ เฮ้ย เปลี่ยนอาชีพแล้วเสียตังค์เหรอ ทำไมเหมือนเปลี่ยนอาชีพแล้วเสียตังค์วะตะกี้ เอ๊ะ รู้สึกไปอีกหรือเปล่านะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ วันนี้นะครับผมก็ปิดฉากกันเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆที่อยากให้คนดูได้รับชมกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกดซับกันด้วยนะครับผมวันนี้อาทิตย์นี้คลิปจะค่อนข้างเงียบนิดนึงเนื่องจากไม่มีคอนเทนต์เลยและอาทิตย์ก่อนลงไปสิบหกนาทีโคตรนานเลยนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญากระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายๆคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาวทั้ง